สวัสดีครับผม เอาน้องๆสวัสดีพี่เป็นไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่น้องเอ้ย
วันนี้เราน้ำฝน
น้ำฝนจ้า
เอาแต่สารสวัสดีพี่เป็นไง แต่สาร
สวัสดีค่ะ
โอ้พี่น้องไปไหวตกใจว่าจะปกเนี่ยเหรอเก็บเสื้อผ้าหนีหรือเปล่าสารด้วยบอกพี่ไปเนี่ยวันนี้มาทำอะไรกัน
วันนี้ฝนตกแรงจนเกินไป
แล้วก็ฟ้า
ฟ้าลงตรงไหนไม่รู้
เมนอยู่ฟ้าแลบฟ้าผ่าเนาะ
น้ำไม่มาไฟก็ดับเป็นบางส่วน
เมนอยู่
ก็เลยจะมาอาบน้ำ
สวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการคนเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว เอาสวัสดีเป็นทางการได้มั้ยน่ะ
สวัสดีค่ะ พอดียันไปบ่มาจ้าน้ำบ่ไหล
น้ำอะไรกันเลยต้องเฮ็ดจังได
แม่นมากอกน้ำ
ดอกน้ำฝน
กอกน้ำฝน
พอดีเขาเป็นบุญอยู่เนาะฝนตกพอดีเลย
แม่น
ไปที่ไหน
ที่
ก็เลยต้องมากอกไว้เนี่ยพี่น้องเอ้ยห้องน้ำก็อะไรเนี่ยนะชีวิตกันอยู่เมืองนอกเมืองนาเบิ่งเอาเถอะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยแต่ว่าถ้าฝนบ่ตก ไฟมันก็คงบ่ดับ
บ่แม่นอยู่ คุณพี่น้องช่วยกันนะนี่อยู่
เอาเนี่ยเอาขันไปยังอ่ะ
เอามาแล้ว
กระจกเขาบ่อาบเด้อ
บอก
ก็มาอาบห้องน้ำนี่ก็ได้ดัว
แม่นอยู่อาบแม่พระเจ้าอ่ะว่าอาบดอก
ยังสิอาบเด้อ
มันเป็นเรื่องธรรมชาติพี่น้องไม่ต้องตกใจจ้าคนเกาหลีจ้าเกาหลีดูแท้
น้ำฝนมันอาบได้เหรอมันไม่มีสารอะไรใช่ไหม
อาบได้
บ่เป็นหยัง
นี่น้ำฝนแท้
แต่มันมีอย่างเดียวคือ มันจะหนาว
อ๋อ มันเย็น
มันเย็น
กะละมังนี่จะถึงหลังคาป่ะ
หลังคาไหน
นี่ ลบเลย
หลังคาไหน
ไป
หลังคาที่อีเจมันไปนั่นเดีย
ลบเลย นี่พี่น้องเอ้ยบ่าวเหนือสาวอีสานกับน้องก็สี่คน ได้เอากระมังมากองตรงนั้นหน่อยนะ
ทุกมุมที่น้ำไหลลง
ก็เลยมากองใส่น้ำเป็นนี่คือ
เอาไว้ใส่พรุ่งนี้เช้าจ้ะ
ไม่ใช่ว่าเอามากินนะพี่น้องเอ้ย
จะไว้อาบไว้ใช้
คือเอาไว้ใส่ห้องน้ำ
ใช้ห้องน้ำตอนเช้าไว้ใส่ชักโครก
เอาไว้ล้างหน้าล้างตาพรุ่งนี้ครับ
เพราะว่าไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เช้าช่างจะมาซ่อมกี่โมง
เมนอยู่
แต่แกบอกพรุ่งนี้ช่างจะมาตอนแต่ไม่รู้ว่ากี่เวลาไหน
เดี๋ยวบ่เหนือขอกระมังหนึ่งพอละบ่เหนืออาบน้ำกระมังหนึ่งพอละ
ทางโน้นก็ใกล้จะเต็มแล้ว
เพื่อน
เนี่ยจุกก็เอาว่าไปพามาอาบนี่ยังสิอาบนี่เดี๋ยวนี้
บัวจ้าว่าเป็นไง
<laughs> อันนั้นคือพี่คุ้มเนี่ยนะ
คุ้มผัวจ้า
อาบก่อนเดี๋ยวค่อยไปอาบ
อาบรถไป
ข้างหลังพี่ว่ามีแล้วเป็นบ่
มี
มีกระมังอยู่ดิ
เออถังผ้า
โอ้พอดี
ทางป้า
พอดีเขาโชคดีมีอย่างก็
เอาทางป้า
พอดีฝนตกมาพี่จำพวกนี้ ฟ้ามันผ่า ก็เลยมาใส่ท่อน้ำทิ้งไปนี่น้องเอ้ยบ่น่ะบ่น่ะบ่น่ะ แต่
อันนี้เตรียมแล้ว
หัวหน้าบ้างแล้วน้องนาย ขอโทษเด้อถ้าปวดอุจจาระให้ไปขี้ตรงๆนะครับที่ผมขอไปเก็บมันฝรั่งนะพี่น้อง
ให้ไปขี่
ขุดหลุมเอาตื่นแต่เช้าๆเอาพะนะ
เอ้ย แม่นอยู่แต่ตื่นเช้ามามันก็บ่เป็นตาเลยแม่นว่าน้อยเนาะมันสว่างเลยแม่นบ่ไปนั่งขี้ก็เพิ่นขับรถผ่านมาเลยแม่นบ่
ไปแม่แบบน้ำก่อน
เอาสารเดี๋ยวบ่เหนือไปยกนั่นกัน อันนั้นเอาขึ้นมาได้ละ เพราะว่าทางนี้เดี๋ยวปิดประตูเลย
แม่น ที่ละพี่น้องเอ้ยอยู่กันดารา
นี่พี่น้องเอ้ย
เอะ
อยู่ชนบ๊ทได้เออ
บ่ได้ไปเอาทางพูดน้อง
ว่าเป็นยังไร อยู่ชนบทแบบที่ละ อยู่แถวทาง
พ่อบ้านเนินสาวสางอยู่บ้านนอกครับบ้านนอกของน้าอย่างนี้เด้อยู่บนภู
บนเขา
ที่มันมีอย่างเขาเรียกว่าอย่างเขาปลาอยู่ข้างบนมันบอก
เออ
จ้าแม่น
ที่นี่ไฟมันอาจฟ้ามันอาจจะพา
ไฟช็อตไฟอย่าง
เลย
ประปาหมู่บ้าน
บ่าวเหนือสาวอีสานกับพี่นกสิอาบน้ำนะ
เอาพอแล้วกะ พอแล้วกะ
จะไปเอาข้างหน้ามันดิ
นิดหน่อยสิสิน
บ๊อบอันนี้เป็นคนเกาหลีจ้า อย่าลู่ ไปอาบน้ำนี่ไม่ต้องห่วง
แต่บ่เหนืออาบข้างนอกเนี่ยนะ
อาบรถไอ้อะ
อาบแล้วก็แล้วเลยพี่น้องแต่นี่เขาไว้ใช้มืออื่นเศร้า
อืม
ต้องยกขึ้นข้างบนป่ะ
ไว้แปรงฟัน
ข้างล่างก็ได้ดอก
ไปข้างล่างลงมาข้างล่าง
เอาข้างล่างนะมืออื่นเปลี่ยนลงมาเอา
อืมเอามาเข้าข้างล่างเอาอืม
ข้างล่างเอา
ลงมาข้างล่าง
ล่างเอาแล้วมึงล่างเอง
ว่ามืออื่นบ่เหนือสาวสารเขาใส่นี่เต็มเลย
อืม
ใส่สาวสารเนาะ
อืม
เอาใช้นี่ไปเต็มเลย จะบอกหน้าไม้ล่ะ ไม้ดี โอ้บ่เหนือจะอาบได้พี่น้องเลย
อาบน้ำกลางไฟฝน
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
โอ้โห นอกไปว่าสันที่เอาน้ำเย็นเย็น
อ๋ออย่าซะผมไม่ได้เอามา
เด้
โอ้เย็นไม่ต้องอ่ะ
เด้
เอาสบู่ล้างหน้าเพิ่นบ่ ฮะ
โอ้โห
ธรรมชาติล้วนๆพี่น้อง
อุ้ยหนาว
อุ้ยไม่ได้อาบน้ำแบบนี้นานเลยเด้
เออ
มาอาบเนี่ยมีสองทางมั้งน่ะ
แมนแมน
บ่แล้ว
ว้าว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 
โอ้เย็นเย็นพี่น้องเลย
ปลอดภัยพี่น้อง
น้ำบ่มาเนาะ
น้ำหมอมา
ถ้าบ่อาบก็สิฮ้อนไหม
ย่านซักบ่เนาะ
บ่ยังครับ ว่า
ผมมีสองกระมังพี่น้องเลย
คุณจ้ะ
ลากเข้าไปให้ห้องน้ำ
อืม
เดี๋ยวว่าน่าเกลียดได้พี่น้องใส่กางเกงแล้วเมียนอย่างดอก
น่ะ
<laughs>
อยากจะบอกกับพี่เขาว่านี่ละอยู่เมืองนอกมานานทั้งพี่อยู่ประเทศไทยเหมือนกันก็
สบาย
สบายใช้ชีวิตสบายดีนะจริงโซนที่ลำบากก็ลำบากลำบาก
เออ แมน
แม่นอยู่
มันก็มีวันที่ ยังไงล่ะไฟไม่มาน้ำไม่มาก็มีเหมือนกันจ้ะยังวันเนี้ยน้ำไม่มา กับข้าวก็ไม่ได้ทำได้ล้างผักอะไรก็ไม่ได้ล้างคิดว่าจะต้มมาม่า
ถ้าไฟ
เฮ้ยกินแต่มาม่าเนาะ
อุตส่าห์ว่าจะทำของหวานก็ไม่ได้ทำเลย
อืม
อู้เย็นอีหลี โอ้แต่อาบเลยบอก
ฮะ
อาบนี่มันต้องไปอาบข้างในก็ได้
อี
อาบยังแดงอยู่นี่บ่มีผ้าถุงเด้
นี่แล้วชุดนี้เดี๋ยวเอากระมังมาเตรียมใส่เสื้อผ้าไว้เน้นๆนะกระมังงัวนะ เตรียมมาหมดแล้วเด้
กระเทียม
อ๋อโอเค
พี่น้องจะว่าสั่นสี่เด้อ
ไม่เจอเป็นไร
เอาแบบถุงไปเลย
เล่นจากไหม
น้องเอ้ยยาข้างที่เขาอากิน
นี่แหละบ้านบ่เหนือเลยว่าเล่นซัก
นี่แหละเขาเล่นจากของแท้
เล็กไหม
โอ้
นี่อะไรอ่ะอร่อยเหรอ อร่อยไหม กินไอติมกินไอติมเลย
จะเอาขึ้นห้องเขา
หืม
พุ่นสาวสารบินมาพุ่น
มันคือเป็นเรื่องจริง
สาวสารหันกล้องมาพุ่นไงไอ้พี่พุ่น
<laughs> อุ้
กำลังใจเบ้าอีสาน
ย
บ้าเมือง
ไม่ได้ช็อกโกแลต มันเป็นถั่ว
เล่นกันกินกัน
ยังไง
เอา
พูดน้องคนทั้งสองคนนู่น
อันนี้เห็นอย่างเนี่ย
กินจิ้มน้อยจ้ะ
<laughs> กินไอติมฆ่าเวลาจ้ะ
มัน
ฆ่าเวลารอให้น้ำเต็มกระมังก่อนได้เก็บน้ำไว้เดี๋ยวเขาไว้ในห้องน้ำหมดเลย
ยุงเยอะ
อืม
ยุงเยอะมาก
ในห้องน้ำเนี่ยจ้ะถ้าไม่แมงวันก็ยุงโอ้ยตัวเท่าเครื่องบินนี่
โอ้ย
ตัวมาเหนือรอดตายผู้หนึ่งนะ แล้วแต่ตัวไผ่ตัวมัน
บอลนกบะอามันเอาใส่เก๋า
เพราะบ่าวเหนือเป็นคนเนี่ยก็
เหงื่อเยอะ
เป็นเหือเยอะแล้วก็
อืม
ลูกขุมขนมัน
อืม
ลูกขุมขนมันอย่างก็สาวจันเข้าไป
ลูกขุนกว้าง
กว้างกินเหือมันจะออกครับ
ถ้าบ่อาบน้ำนี่คือสกปรกเลยบ่าวเหนือจ้ะ
ถ้าอาบน้ำอยู่มันได้เลย คือสกปรกเลย
คือโคตรสกปรกอ่ะ
แต่บ้าอีสานมันปืนว่าเป็นอย่างหรอกจ้าบ้าอีสานนี่
<laughs> อันนี้บ่าวอีสานมาเป็นอย่างอาบมือ
เพราะน้
บ้าอีสานเป็นอย่าง
ก็ได้สั้น
อยมีกินเพราะบ่าวเหนือเป็นคนแบบแค่ไหนมีกินเหือหลาย
กินตัวแหง
ที่ตัวแห้ง
บ้าอีสานนี่แบบ
ข้ามมา
ไอ้
น้ำตามมือเลย
ไอ้ยกกระมังไว้ในห้องน้ำของคนเด้อ อ่ะที่นี่ชาวอีสานที่ไปอาบในห้องน้ำหรอกจ้ะ
นี่เต็มแล้วพี่น้องเอ้ย อาจารย์ได้รออีกกระมังหนึ่ง
อืมกระมังเดียวกันแล้วก็ เล่นสักอ่ะ <laughs> เฮ้
แม่ ฮะ
กระมังเดียวกันแล้วก็เล่นสักเอา
โอ้ เล่นทักกันเล่นทักมันได้สองกระมังได้เลย
อืม
เขาโตอันนี้ยกอันนี้ไปไว้เทิงอันหนึ่งไปได้บ่
ฮะไปถึงอันนึงก็ได้
เพื่อชียังมาคืนเด้
อืม
นะ
บอลลงข้างล่างเลยชี้หักแค่น้ำ
นี่คือไอ้นี่
โอ้เขาประกาศลงมาแล้วเขาย่าง
พวกไอ้เก็บแล้ว
อืม
ลงก็ได้
พามาส่งกันแล้ว
ไอ้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
บอเรียกว่าพวกมันสักคน
เอา อืม
กระดาษตัวนี่
เนี่ยพี่น้องเอ้ยอยู่ประเทศเขาอยู่ให้มันอย่างก็อยู่ให้มันจนชิน
อืม
แม่นบอก
น้ำไม่ไหลก็ไม่ใช่ปัญหา
ผมหน้าบ้านเหนือสายสามตะกี้เนี่ยนะบอกให้ก็ ให้ไปเข้าส้วมหลุมดู
ไปขอเข้าส้วมหลุมบ้านข้างๆกันนี่จะมีส้วมหลุม
บ้านเหนือสายสามว่า ถ้าจะให้ไปเข้าส้วมหลุมเนี่ย ขอโทษนะครับพี่น้อง
ไปขุดหลุม
ขอขุดหลุม ที่ในที่ที่มันมีเจ้าของดีกว่า
ยุง
อืมเมน
พอไปส้วมหลุมเนี่ยโอ้ยิ่งลำบากกว่าเขา ไปเข้าส้วมนี่
เอาเสื้อผ้าเลยไหม เปลี่ยนเสื้อผ้า
บอระเบิงนี่เด้
เอาก็ว่าเป็นหยัง ก็ขึ้น
ไป จากลาไปก่อนไปกินไปก่อนพี่น้องเด้อ นี่นะครับความลำบากมันก็มีความสุขสบายก็มีเยอะเหมือนกัน
เพราะว่าพี่ๆน้องๆบางคนเห็นแต่บางข้างบ้านเหนือกับสาวอีสานกับ ทุกคนที่อยู่ในคลิปก็ว่าเหมือนกับใช้ชีวิตสุขสบายมากเลย
แม่นอยู่
ไปทำงานที่เกาหลี ในช่วงเวลาที่ลำบากในช่วงเวลาที่มันไม่ได้ดังใจคิดก็มีจ้ะอืม
แม่นอยู่ มันก็มีส่วนลำบากมีส่วนดี
อืม
ส่วนลำบากบางครั้งก็อาจจะไม่ได้ทายพี่เขาได้ดูเนาะ
อืม
ที่มัน นั่นแหละเหนื่อยล้าก็ได้ทายพี่เขาดูแต่บางครั้งอาจจะทายที่มันเป็นอย่างไรเป็นที่ช่วงที่บ่าวเหนือสาวอีสานได้พักผ่อนได้นี่ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะของบ่าวเหนือสาวอีสานเด้อคลิปนี้ก็จะไปเที่ยวง่ายไปน้องเว้ยแต่อยากไปบอกเขาพี่เขาได้รู้ว่าบ่าวเหนือสาวอีสานกับน้องๆเขา ไม่ใช่อยู่สุขสบายเหมือนในคลิปบางครั้งก็จะถ่ายแบบนี้นะ
บางครั้งในมุมที่ลำบาก มุมที่ติดขัด มุมที่ท้อ มุมที่แบบมีปัญหาก็มีจ้ะ แต่บ่ได้ถ่ายทอดลงคลิปบ่ได้แชร์ให้พี่ๆน้องๆทุกคนได้ฮู้กัน
แม่นอยู่ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ในช่องคลิปบ่าวเหนือสาวอีสานด้วยพี่น้องเด้อ วันนี้คลิปนี้ ไฟดับก่อน สั่งไฟมาซ่อม ไฟมาแล้ว แต่น้ำไม่มา เพราะว่าเขตบ่าวเหนือสาวอีสานมันไม่ใช่น้ำเนี่ยก็
มันไม่ใช่น้ำประปาในเมือง
ไม่ใช่น้ำประปาในเมือง
มันเป็นท่อประปาของ
มันเป็น มันเป็นทางแท่งใหญ่ๆเก็บมีแค่บ่กี่หลังคาแล้วครับอยู่แถวนี้ ที่เปิ้นใช้น้ำในสาวอีสาน มันก็เลย ฟ้าผ่ามันก็เลยใช้บ่ได้ครับ
เราจะมาซ่อมตอนกลางคืนนี่ช่างก็ไม่สามารถจ้ะ
ก็เป็นอย่างเพิ่นเขาเวลาเพิ่นอยากซ่อมกลางฝนบ่
แม่น
คือเพิ่นก็อยากปลอดภัย ไปช่วยกดไลค์กดแชร์เอาฝากคุณน่ะโอ้สองคนได้กินอิ่มเลยสองคน มีน้องเอ้ยคุณน่ะคุณมิสลี
เตรียมตัวไปนอนแล้ว
เอาฟังเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์เนาะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์
เออสิ่งที่ลำบากก็มีเยอะแม่นบ่
จ้าแม่น
นี่แหละครับบางครั้งส่วนที่สบายก็สบายแม่นบ่น้องเนยอยู่เมืองนอกมาอยู่บ้านเขามันก็ไม่ใช่ว่าสบายตลอดไปแม่นบ่เหมือนบ้านเฮาแล้วครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากด้วย สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เอาอาจารย์สวัสดีพี่เนี่ยโอ้เมา
สวัสดีค่ะ